สวัสดีครับผมช่องครัวลบอีกแล้วนะครับผมก็พอดีมารับ แม่บ้านจากที่ทำงาน เพื่อกลับบ้านนะครับก็นั่งเปิดแอร์เย็นอยู่ในรถเนี่ย พอดีอ่าน บี วาย ดี Thailand มีเพื่อน อถามว่าเปิด ไล่ฝ้าหน้าหลังอย่างไรนะครับ ผมก็ ไปดูตามปุ่ม ฉีดน้ำฝนนะครับ คันเลี้ยวไฟหน้าอะไรเงี้ยเป็นมาตรฐานเขาก็ control กลุ่มกลางก็ไม่มีนะครับผม แต่ว่าอาศัยพื้นฐาน การใช้รถมานานนะครับไม่ต้องอ่านในคู่มือ ก็น่าจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ไปเปิดที่แอร์นะครับผม นะครับนี่ครับ พอเปิดที่แอร์เสร็จเราก็จะเห็นนะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น Active หรือ Default คือเปิดให้มันทำงานนั่นเอง on นะครับ ส่วนสีเทาต่างๆนะครับก็จะเป็น off หรือว่า deactive นะฮะไม่ทำงานนั่นเอง off อยู่ เพราะนั้นนี่สัญลักษณ์อะไรครับผม นี่คือสัญลักษณ์ไล่ฝ้าหลังนะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ตัว F นี่คือสัญลักษณ์ไล่ฝ้าหน้านะครับพ้น ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องแอร์ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนอยากจะไล่ฝ้าหลังก็เปิดให้มัน deactive นะครับผมว่านี่ครับ ก็แค่นี้เองก็เป็นการไล่ฝ้าหลังเพราะอันนี้คือสัญลักษณ์ไล่ฝ้าหลังนะครับแล้วก็ ดูท่าทางเหมือนว่ามีกระจก กระจกมองข้างอาจจะไล่ได้ด้วยนะเวลาฤดูฝนนะหรือหนาวนี่นะผมไม่แน่ใจนะครับ ปกติที่ใช้รถมารถญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแต่ตัวตัวตัวนี้อย่างเดียวสัญลักษณ์หรือโลโก้ตัวนี้ตัวเดียวแต่นี่มีหูกระจกด้วย ผมก็คาดว่าน่าจะไล่ฝ้าหลังได้ส่วนตัวนี้ไล่ฝ้าหน้าแน่นอนนะครับ ส่วนนี้คือเย็นสุดๆนะครับ ส่วนนี้ก็ เอ ซี ก็คือ auto หรืออะไรนี่ auto แอร์ auto อันนี้ก็ เปิด เอ ซี สวิตช์ เอ ซี ปิดเปิดก่อนสมมติว่า ก่อนเข้าบ้านอย่างเงี้ยเราอยากจะปิด เพื่อไม่ให้แอร์เหม็นสาบหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ A A เอ ซี เนี่ยนะครับผมนะ อันนี้ก็พัดลม on ก็อยู่ตรงนี้ครับผม วิธีการเข้าก็ สมมติผมออกไปก่อนวิธีการเข้าก็ให้แตะที่ตรงกลางนี้ครับพัดลมนี้ นะครับแตะไป นะครับแล้วก็มันก็จะมาหน้าจอนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็เป็นการจบคลิป เรื่องของการเปิดไล่ฝ้าหน้าหลัง นะครับ พอดีมีเพื่อนในกลุ่ม บี วาย ดี Thailand ถามมา ผมก็นั่งอ่านแล้วก็ สนใจอย่างทีว่าเอ๊ะทำยังไง นะครับก็ ขอจบ คลิปการเปิดฝ้าหน้าหลังอ่ะผมเปิดเอาไว้ต้องปิดก่อนนะครับผม เออปิดก่อนก็คือแตะให้มัน off หรือว่า deactive ไม่ให้มัน default นะไม่เปิด โอเคนะครับผมนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับหรืออะไรก็แชร์แชร์ปันๆกันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ